อ่ะกับสบายดีวรุ้นวันนี้เขาเรืองงานยามดีเนาะส,สวยๆน้องแรงเอาจิมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันเนาะคันนี้ขี่ได้ครบรณอ่ยพันลโลเออเดี๋ยวเขาจิมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่เขาจะใช้เปลี่ยนในตอนนี้กัจะเป็นน้ำมันเครื่องของดิคิดโมลี่เนาะนี่เป็นรุ่นซิปวีซีซิปเนาะเป็นหนึ่งลิตรแต่ว่าคันนี้ใส่ศูนย์จุดแปดก็ได้โบไซด์หอดึงลิตรก็ได้เนาะแต่ว่ามันมาฮอดเออมันมาในตูน้นี้มันมาหนึ่งลิตรเนาะแต่วา่าเขาใส่ศูนย์จุดแปดเลยจัดแนะนำประมาณจัด กำลังร้อยห้าสิบ c ลงมาหันใส่ศูนย์จุดแปดก็ได้หรือว่ารถแพงแห้งๆในนึงกันใส่หนึ่งบไปเลยก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ไปรุ่นเทียนไปใส่เนาะมาันก็จะมีขีดให้ขีดบอกให้ว่าเท่าใดเท่าใดเนี่ยอ่าแล้วกัตัวนี้เขาจะใส่เป็นน้ำน้ำยาล่อลื่นเนาะหรือว่าสารแต่งติ่ของดิคิมบอลี่เนาะไปรุ่นอันนี้เป็นน้ำยาลอลื่นเนาะเขาใส่ภายในจากผสม่นเขาเมันเครื่องตัวนี้เลยแต่ว่าอันดับแรกเขาจะใส่น้ำมันเครื่องตัวนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วย น้ำยาลอร์ลื่นหรือสารแปรงตืมตัวนี้เพื่อให้รถมันลื่นๆนะนะเบลุ่น,นอ่าเดี๋ยวเข้าไปครับชมตอนใส่กันเลยเบลุน่นจัดไปมาเบรุน่นหลังจากที่เอาถ่ายนะ้ำมันเครื่องเก่าเรียบร้อยเนาะโอ้ดับโอ้ดับเออโอ้ด,ดับ๋ยวเอาชิมาเสียงอยวเอาชิมาเปลี่ยนใส่น้ำมันเครื่องตัวของดิชิบุรีกันเนาะ ตัวนี้คิดไปคิดมาแล้วสี่ขั้นแบ่งศูนย์จุดปเนาะใส่บิดเลยนิดนึงเนาะราะว่ารถใช้งานมูเปยังเนาะใส่บิดเลยนิดนึงลาลูกค้าซื้อไปไขามาเนาะที่ไปเป็นของแท้เนาไขมาแล้วจะเป็นประม,มาณนี้เดี๋ยวเออไขามาแล้วมันจะเป็นหัวสุดๆแบบนี้นะแบบเลื่นๆนนที่ไนเออมันมันง่ายเนาะตัวนี้นะแบบเฮาบต่ตงใส้ไส่จองใส่จ่วยนะตอวใส่เขากะเอาอันนี้ยอดสโลด นี่ยไม่รุ่นเบรงเก้ใกล้เบร์เก้ใกล้ขเขาเฮ็ดมาให้แบบสะดวกสบายแล้วนะนี่เอาตัวนี้ยอดเข้าไปตรงนี้เห็นร้อเห็นร้อเ็นหัวเนี่ยยอดเข้าไปอันนี้แล้วเขากะเออแล้วเขาก็าค่อยๆเ,เอาน้ำมันขึ้นน้ำมันเครื่องขึ้นใอ้ันไหลลงไปเห็นร้อเห็นน้ำมันมันไหลงไหลงวะเนี่ยเห็นร้อเออไป่รุ่นแบบสไตล์ไม่ไวกะนี่ค้ำไว้นี่และะ้วก็เห็นสิมันก็ไหลลงไปเองเนี่ย น้ำมันจะเป็นสีทองทองเนาะจะเป็นออกทองทองนี่อของลิคิดมลี่เห็นเขาว่าดีเราก็ต้องใช้กันนะเป็นรุ่นเออหยบร้อยยิี้ยงเนาะเอาบางคนบางคนสงสัยว่าน้ำมันเครยมันเป็นสีนยังไงเอาจีบออกให้เบิ่งเ,เนี่ยเปลี่ยนสีออกทองอันนี้แหละได้ปะได้ปะลื่นลื่นเออนี่เดี๋ยวเราขากะพิซซ่านเนี่ยเนาะเอาเติมเรียบร้อยละตัวนี้มันไผอยากจก็บกะ เนี่ยเข้าเรียบร้อยลรวก็หานฝาเนี่ยมันดึงออกดึงเข้าได้สบายนี่ผมจำเป็นต้องใส้จุ๋ยวิธีมุลี่เป็นยัให้มาครบเรียบร้อยแล้วมีแต่ไข่ละาเติมได้เลยเออเออแะ้วอีกอย่างหนึง่งเอาสีมาใส่ตัวํา้สารแตงเติม,ตมน้ำมันรอลื่นเนาะเอตัวนี้เดี๋ยวสีมาบอกวิธีใส่เนาะหลังจากที่เขาใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วเดี๋ยวเด้อเช็ดให้มันสะอาดก่อน นี่เราเอากับไซมิตัดมาตัดแก๊ปอะไรอย่างเี้ยหน่อยนึงเด็กเอาก่อนที่จะใส่กับสันสันมันเด้อเพราะว่าน้ำมันตัวนี้มันข้นเน่ยะน้ำมันมันข้นเนะาะสันสันมาแน่เดี๋ยวตัดอีกเล็กน้อยนึงเออนีน่มันจะเป็นสานสีดำมันจะเป็นน้ำยาสีดำแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราเอากับบีใบ,ใ,บ,บใส่เนี่ยมาเบิ้งใกล้ๆ้เลยเดี๋ยวเราเอากับบีบใส่เนี่ย เขาต้องเอามันเข้าไปสุดๆเลยเด้อเนี่ยเอามันเข้าไปสุดๆเลยบ่อยากให้มันคาอยู่เกี่ยวน,อน็อตแล้วก็บีบบีบใส่ซิ่งรถอ่าบีบใส่บีบใส่ซิ่งรถเนี่ยบีบให้เบิดบีบเพนเบิดรถโอเคเบิดแล้วเอา้าบางคนอยากคู่ว่าน้ำยามันขุ่นจังเลยเนาะเนี่ยไปก่อน มันจะเป็นดำๆแบบนี้ตัวนี้จะเป็นสารรอเลอื่นอนด้อเนี่ยจะเป็นสารรอเลอื่อนอ่าหลังจากที่เขาใส่สิทธิ์ับเรียบร้อยแล้วเขาก็ปิดฝาอัดน้ำมันเครื่องเนี่ยแล้วก็สาตาร์ทหิมไ้ประมาณสิบนาทีเนาะให้น้ำยามันผสมกันแล้วให้มันไปเคลือบอยู่หัวลูกสูบแล้วก็อยู่บริเวณลูกป,ปืนข้อเหวี่ยงหรือว่าอย่างกันแล้วแต่เนาะที่ว่าอยู่ภายในเนาะที่ว่ามันสามารถเข้าไปเคลือบได้มันก็จะไปเคลือบให้ละมันก็จะให้มันก็จะเห็นให้อัตราเรงของเขาเพิ่มขึ้นหรือว่าเย็นให้การทํางานของเครื่องจกนนาะไหลื่ยิขึ้ อ่าไที่ว่าอยากได้กะสามารถมาจัดนำเผาได้เด้อน้ำยาเออน้ำมันเครื่องลิีิโมดี้แล้วก็าสารเติมเติมรอเลื่นเนาะสามารถมาจัดอยู่ห้านเผาได้เด้อวิรุ่นเด้อจะาตายชิปนี้กะขอลาไปก่อนเนาะสบายดีวิรุ่จ้า